มหาเหตุในการเกิดของจิตเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรครับอาจารย์ครับ
มหาเหตุมหาปัจจัยโอ้ยคำนี้เป็นคำที่ ไม่ค่อยมีใครกล้ามาพูด เลย พระอาจารย์นี่เต็มหัวใจมากเลยนะเรื่องมหาเหตุมหาปัจจัยเนี่ย รู้ไหมว่าจิตของพวกเรานี่แหละคือมหาเหตุมหาปัจจัยเลย <laughs> จิตของพวกเรานี่แหละมันเป็นต้นกำเนิด ของทุกสรรพสิ่งเลย จิตของพวกเราเป็นจิตที่ไม่มีองค์ปัญญา เรียกว่าอวิชชา คือธาตุบริสุทธิ์นี้เขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นธาตุบริสุทธิ์ เขาไม่สามารถรู้จักตัวเขาเองได้ และเขาก็ไม่สามารถที่จะสร้างองค์ปัญญาให้แก่ตัวเองได้ด้วยตัวของเขาเพราะเขาเป็นธาตุบริสุทธิ์ที่ไม่มีอาการใดๆ เขาจึงได้สร้างอาการขึ้นมา ซึ่งเรียกว่านามธาตุเรียกว่าอาการรู้อาการปรุงแต่ง อาการรู้เป็นอาการเบสิกพื้นฐานที่ถูกสร้างขึ้นมาในครั้งแรกเริ่ม เพื่อรับรู้ถึงการกระทบ และก็กระเพื่อมปรุงแต่งเพื่อเรียนรู้ถึงสิ่งกระทบ นี่คือการทำงานของอาการธาตุ เรียกว่านามธาตุ นามธาตุนี้ไม่ใช่ต้นธาตุนะ ต้นธาตุคือความบริสุทธิ์ ต้นธาตุไม่ได้เป็นอะไรไม่เคยเกี่ยวข้องกับอะไร แต่นามธาตุก็คือ อาการปรุงแต่ง ซึ่งมันเกิดขึ้นมาจากต้นธาตุเป็นอาการที่มันต้องทำหน้าที่ อุปมาเหมือนก้อนแม่เหล็ก มันมีสนามแม่เหล็กเป็นอาการสนามแม่เหล็กมันแผ่ออกจากก้อนแม่เหล็ก เข้าใจไหม ก้อนแม่เหล็กเขาไม่ได้เป็นอะไร แต่สนามพลังงานที่แผ่ออกจากก้อนแม่เหล็กนี้ต่างหากเขาทำหน้าที่เหนี่ยวนำเข้าใจนะ นามธาตุก็เป็นแบบนั้นจิตเราคือต้นธาตุเป็นธาตุต้นกำเนิดที่บริสุทธิ์มากเป็นชีวิตนะ จิตเราไม่เหมือนกับธาตุต้นกำเนิดอย่างอื่น จิตเรามันพิเศษตรงที่ว่าเขาเป็นธาตุชีวิต ไม่ได้มีรูปร่างว่างเปล่าจากนามและรูปใสมากบริสุทธิ์มากเพียวมากๆโคแต่ละเพียวใสยิ่งกว่าใสอ่ะแล้วมันกลืนไปทั้งจักรวาลเนี่ยเหมือนความว่างเปล่าใสๆอยู่ต่อหน้า มันยอมให้ทุกอย่างผ่านมาผ่านไปในตัวมันได้หมดมันยอมให้จักรวาลอาศัยอยู่ในตัวมัน มันยอมให้จักรวาลแปรปรวนเปลี่ยนแปลงระเบิดแตกสลายอยู่แต่ความว่างเปล่าใสไม่เคยเป็นอะไร มันยอมให้ความมืดความสว่างผ่านไปผ่านมาแต่มันไม่เคยเกี่ยวข้องกับสิ่งใดๆนั่นแหละคือจิตเราคือธาตุบริสุทธิ์ แต่พวกเรากลับเชื่อว่าพวกเราเป็นมนุษย์ เมื่อไหร่พวกเราจะตื่น เมื่อไหร่พวกเราจะออกมาจากมายาแห่งนามและรูป รูปนี้มันสร้างสามมิติ พวกเราติดอยู่ในรูปแห่งสามมิติ ไม่พอ เราติดในนามธาตุอันเป็นมิติที่4 5 6 7 8 พวกเราติดอยู่ในมิติ นี่พูดโดยภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่ามิติ มิติแห่งรูปและนาม ถ้าพูดโดยภาษาของพุทธศาสนาเรียกว่า สามแดนโลกธาตุเป็นภพภูมิแห่งกายหยาบและกายละเอียดนั่นเอง แต่อันเดียวกัน พูดโดยวิทยาศาสตร์หรือพูดโดยภาษาธรรมะของพุทธศาสนาอันเดียวกัน มันคือ อาการปรุงแต่ง คือนามและรูปก็คือผลอันเกิดจากนามนี้ก่อตัวรวมตัวกันเป็นรูปนั่นเอง สิ่งเหล่านี้เป็น อาการของจิตทั้งสิ้น จิตของพวกเรานี่แหละมันสร้างนามและรูปขึ้นมา สร้างทั้งอนันตจักรวาลขึ้นมา จิตเรานี่แหละคือมหาเหตุ มันเป็นมหาเหตุและมันเป็นมหาปัจจัยที่มันสร้างเหตุปัจจัยสร้างความเป็นไปได้ให้ทุกสรรพสิ่งมีขึ้นมา มันไม่รู้หรอก คือพวกเราไม่รู้หรอกว่าพวกเราจะทำยังไงดีพวกเราถึงจะรู้จักตัวเอง ตรงนี้พวกเราเข้าใจไหม พวกเราคือธรรมชาติใสๆบริสุทธิ์พวกเราไม่สามารถที่จะรู้หรอกว่าเราทำยังไงถึงจะรู้จักตัวเองได้ แต่เราต้องสร้างความเป็นไปได้ขึ้นมา ธาตุบริสุทธิ์นี้มันมีคุณสมบัติแบบนี้นะ มันสร้างความเป็นไปได้ขึ้นมา ก่อให้เกิดนาม และลักษณะแห่งนามนี้มันก็ปรุงแต่งไปได้หลากหลายมิติมากๆเรียกว่าการสร้างความเป็นไปได้ เมื่อมีอะไรกระทบมันจะมีความเป็นไปได้ว่ามันจะไปเรียนรู้แล้วก็ปรุงแต่ง เรียนรู้แต่มันไม่รู้ว่ามันจะปรุงแต่งไปได้ไกลแค่ไหน มากมายขนาดไหนนานขนาดไหน แต่มันรู้แต่เพียงว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าการปรุงแต่งทั้งหลายที่ถูกสร้างนี้นามและรูปนี้วันหนึ่งนามและรูปนี้จะถูกวิวัฒนาการย้อนกลับมา มารู้จักตัวมัน เหมือนกับว่าถ้าพวกเราจะรู้จักตัวพวกเราว่าเราคืออะไรเราต้องสร้าง ความเป็นไปได้ขึ้นมาเพื่อก่อให้เกิด เหตุปัจจัยให้มารู้จักว่าเราคืออะไร ตรงนี้ มนุษย์เข้าใจได้ไหมเนี่ย เข้าใจให้ได้นะ มันเป็นมหาเหตุมหาปัจจัยที่มันเริ่มต้นมาแบบนี้ เพราะงั้นการสร้างความเป็นไปได้ในครั้งแรกเริ่มจึงได้สร้างนามธาตุเป็นมวลพลังงานพวยพุ่งออกมาจากธาตุบริสุทธิ์ก่อน เพื่อรอให้เหตุปัจจัย รอให้มันมีความเป็นไปได้ที่มันจะก่อให้เกิดอะไรอีกมากมายคือเกิดสนามพลังแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนโปรตอนกันเหนี่ยวนำก่อให้เกิดเป็นวัตถุธาตุขึ้นมา พลังงานทั้งหลายก่อรูปร่างเป็นวัตถุธาตุเป็นรูปขึ้นมา แล้วก็หมุนตัวรอบตัวเองจนก่อให้เกิดเป็นดวงอาทิตย์เป็นดวงดาวแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนโปรตอนกัน เหนี่ยวนำกลืนกินทำลายกันและกัน เกิดดับเกิดดับไปจนก่อเป็นรูปร่างที่มีความเสถียรขึ้นแต่วันหนึ่งมันก็จะแตกสลายเหมือนเดิม กลายเป็นดวงอาทิตย์เป็นระบบสุริยะ และเป็นกาแล็กซี่และสุดท้ายก็เป็นจักรวาลและเป็นอนันตจักรวาลทั้งหมดนี้คือความเป็นไปได้ที่ถูกธาตุต้นกำเนิดนี้สร้างขึ้นมาในครั้งแรกเริ่ม และจิตทั้งหลายก็เริ่มอาศัยอยู่ในรูปนั้น เพราะถ้าไม่มีรูปจิตจะไม่สามารถเรียนรู้และไม่มีความเป็นไปได้ว่าจะกลับมาเรียนรู้ตัวเองได้จึงต้องเริ่มเรียนรู้ทุกสรรพสิ่ง พวกเราได้เปลี่ยนภาชนะมานับไม่ถ้วนเลย พวกเราได้เปลี่ยนภาชนะเพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราต้องไปเกิดแต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องกิน เราไม่รู้เรารู้แต่ว่าเมื่อเรามีภาชนะเราต้องกินกินกินแต่ไม่รู้ว่ากันกินเพื่ออะไรกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็ตื่นมากินกินแล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์มันเป็นเองหมดเลยมันทำหน้าที่ขยายเองเผ่าพันธุ์เองแล้วมันสุดท้ายก็แก่เจ็บแล้วมันก็แตกสลายเองแล้วมันก็ จิตซึ่งประกอบไปด้วย ความไม่รู้นี้ซึ่งเป็นมหาเหตุมหาปัจจัยนี้ มันก็เริ่ม ไปหาภาชนะใหม่ เพื่อเรียนรู้ใหม่แต่ได้ภาชนะใดมันก็มีแต่กินแล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์แล้วก็แตกสลาย เป็นแบบนี้มานานจนวิวัฒนาการผ่านมาถึงยุคที่ ความเป็นไปได้เกิดขึ้นคือมีรูปร่างรูปลักษณ์ที่มีสมองถูกวิวัฒนาการขึ้นมา เพราะจิตซึ่งเป็นมหาเหตุนี้ปรารถนาจะเรียนรู้ตัวเอง จึงเกิดวิวัฒน์แห่งการสร้างสมองขึ้นมาเพื่อ เกิดการจดจำเพื่อเรียนรู้สร้างความรู้ขึ้นมาและก็สร้างการบันทึกความรู้นั้นในรูปแบบแห่งรูป มันจึงแบ่งเป็นการทำงานแห่งนามซึ่งก็มีสัญญาเป็นการจดจำแล้วก็มีลักษณะแห่งรูปซึ่งมีสมองเป็นตัวจดจำแบ่งเป็นลักษณะแห่ง layer 3 layer นี้แต่จิตมันได้แต่เฝ้ารอว่า วันหนึ่งรูปและนามนี้มันจะวิวัฒนาการมารู้จักตัวมัน วันหนึ่งที่พวกเราได้ทวนกระแสมารู้ว่าเราคือธาตุบริสุทธิ์ เราเริ่มรับไม่ได้ว่าโอ้โหรูปและนามสรุปแล้วเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้เลยเนี่ย ในวันที่พวกเรารู้แจ้งว่ารูปและนามไม่ใช่เราคือเห็นว่าเสียงที่พูดเนี่ยมันไม่ใช่เสียงเรามโนภาพอารมณ์อาการรู้เนี่ยมันไม่ใช่เราลองสังเกตดูสิเราจะเห็นว่ามันทำงานเอง ถ้าจิตมันเห็นมันยอมรับตรงนี้ได้มัน โล่งแจ้งขึ้นมาได้มันจะรู้ว่าตัวเองเป็นธาตุบริสุทธิ์ เหมือนที่พุทธะทั้งหลายเป็นเหมือนที่ผู้ที่แจ้งแล้วเป็น พระอาจารย์เป็นแบบนี้มา10 กว่าปีเนี่ย พอวันที่ได้รู้แจ้งตัวเองเป็นธาตุบริสุทธิ์ใสๆกลืนทั้งจักรวาลมันไม่มีอะไรเป็นเราสักอย่างเนี่ย มันจึงเกิดความรู้ตรงนี้ขึ้นมาทั้งหมดเลยว่า โอ้โห กว่าจะมาถึงวันนี้เราเดินทางมันนานจนกระดูกไปดูกระดูกของตัวเองโอ้โห ภูเขาบนโลกใบนี้มันสูงกว่าอีกอะน้ำตาเนี่ยมันมากกว่าน้ำในมหาสมุทรในโลกใบนี้รวมกันอะ แล้วเลือดด้วยนะน้ำตาผสมเลือดด้วยนะ โอ้โหเราเป็นมาหมดทุกอย่างเลยนี่ ไปเห็นทั้งหมดมา โอ้มันเล่าให้มนุษย์ฟังยังไง ว่าเราสร้างความเป็นไปได้มันนานขนาดนี้กว่าจะมาถึงวันนี้วันที่เราได้กลับคืน และเราจะไม่ยอมให้ดวงจิตดวงใดต้องเวียนว่ายแบบนี้อีกเราจะพาทุกดวงจิตพ้นจากวัฏฏะทั้งหมด เพราะมันนานเกินไปแล้วที่พวกเราทุกข์กันมานานเราจะไม่ยอมให้ใครต้องทุกข์อีกแล้วต้องเวียนว่ายอีกแล้วจิตทั้งหลายต้องกลับคืนสู่ธาตุต้นกำเนิดเดิมทั้งหมด นี่คือสัจจะที่ตั้งไว้ณวันนั้นตอนนั้น เราจะปิดวัฏฏะด้วยตัวเราเอง ใครไม่ทำเราจะทำเอง แล้วมันรู้ด้วยว่าทำได้มันรู้หมดเลยมันรู้ทั้งหมดเลยว่าอะไรเป็นอะไร แล้วมันละเอียดแล้วมันแยบคายมากแล้วมันรู้หมดเลยอ่ะ จึงมาเป็นวันนี้ และนี่คือจุดเริ่มต้น ที่มันขยายเริ่มขยายเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจน ความรู้นี้จะกระจายเร็วต่อไปเร็วขึ้นเรื่อยๆ พระอาจารย์วางรากฐานทุกอย่างไว้หมดรองรับไว้หมดแล้วเพื่ออนาคตที่ พวกเราทั้งหลายจะบรรลุธรรมเร็วมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง นี่คือ มหาเหตุมหาปัจจัยจิตเรานี่แหละ คือมหาเหตุมหาปัจจัย พวกเราเกิดมาเคยได้ฟังธรรมะแบบนี้ไหม นี่พระอาจารย์พูดโดยใช้เวลาเท่าที่มีแค่นี้ให้พวกเราฟังก่อน เพราะมันดีเทลมันเยอะมัน เอาเป็นว่ามันไม่มีอยู่จริงสักอย่างโลกใบนี้พระอาจารย์เอาความรู้นี้มาอธิบายเพื่อบอกพวกเราว่ามันไม่มีอยู่จริงหรอก มันเป็นเพียงเหตุปัจจัย ที่สร้างขึ้นมาสร้างความเป็นไปได้ขึ้นมาเพื่อรอวันที่พวกเราจะมารู้ว่าเราคือธาตุบริสุทธิ์แค่นั้นเอง เราสร้างนามสร้างรูปขึ้นมาเพื่อรอวันที่เราจะได้มารู้จักว่าเราคือธาตุบริสุทธิ์ แค่นี้แหละ แค่นี้เลย กลับบ้านกันได้หรือยังพวกเรา พร้อมจะกลับบ้านพร้อมจะพาหมู่เพื่อนกลับบ้านกันได้หรือยัง แล้วเราจะไม่เกิดอีก ด้วยองค์ความรู้นี้ จิตอวิชชาจะแปรสภาพเป็นองค์ปัญญา กลายเป็นธาตุบริสุทธิ์ที่เป็นองค์ปัญญาที่จะไม่มีวัน ไปสร้างนามและรูปมาหลงอาศัยอีกต่อไป วัฏฏะจะจบ บริบูรณ์ ทุกดวงจิต จะต้องรู้แจ้งในธรรมนี้ทั้งหมด จึงได้รู้แจ้งว่าจิตทั้งหลายที่ยังไม่มีรูป ยังเป็นจิตวิญญาณอยู่ล่องลอยอยู่ในมิติแห่งการปรุงแต่ง สามารถ แผ่องค์ความรู้นี้ให้กับเขาได้โดยตรงเลย และเขาจะซึมซับองค์ความรู้นี้แปรสภาพเป็นธาตุบริสุทธิ์ได้โดยง่ายด้วย และดวงจิตทั้งหลายเมื่อได้แจ้งได้ไปจักต่อองค์ความรู้นี้แล้ว ต้องตั้งสัจธาตุให้กลายเป็นสัจธาตุที่รวมเป็นหนึ่ง แล้วแผ่องค์ความรู้นี้ แผ่ออกไปให้ดวงจิตทั้งหลายได้ซึมซับแล้วรวมเป็นหนึ่ง จิตทุกดวงแผ่องค์ความรู้รวมเป็นหนึ่งทั้งหมดเหนี่ยวนำก่อเกี่ยวเหมือนดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์แต่ก่อนเป็นดวงเล็กๆมันเหนี่ยวนำด้วยพลังงานที่ต้องการจะดึงดวงดาวมหาศาลทั้งหมดมารวมเป็นหนึ่งให้หมดดวงอาทิตย์นี้ได้เหนี่ยวนำดวงดาวมากมายให้หมุนเข้ามาอัดแน่นอยู่ในดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ก็ดวงใหญ่ขึ้นมีพลังงานมากขึ้น เหนี่ยวนำดึงดวงดาวที่อยู่ใกล้รัศมีเข้ามาเหนี่ยวนำก่อเกี่ยวให้มากที่สุดกลายเป็นดวงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนึกออกไหมความสว่างก็มากขึ้นมวลพลังงานก็มากขึ้นมวลก็มหาศาลขึ้นเหนี่ยวนำดวงดาวทั้งหมดมารวมเป็นหนึ่งให้หมดเลยเพื่อจะแผ่ครอบทั้งจักรวาลคือความสว่างต้องครอบทั้งหมด นี่อุปมาให้เห็นภาพแบบนี้เข้าใจไหมจิตก็เป็นแบบนี้แหละธาตุบริสุทธิ์เมื่อมันรวมเป็นหนึ่งมันจะมีพลานุภาพแบบนี้เช่นกัน ซึ่งพวกเราต้องอาศัยญาณทัศนะ ไปเห็น ถ้าไม่ได้ฝึกญาณทัศนะก็เห็นไม่ได้ เพราะงั้นพระอาจารย์จึงได้สร้างให้ทุกคนได้มาฝึก พวกเราต้องเห็นให้หมดพวกเราจะได้รู้ว่าการปิดวัฏฏะเป็นแบบไหน การรวมสัจธาตุของทุกดวงจิตมารวมเป็นหนึ่งเป็นแบบไหน นี่คือองค์ความรู้ที่ พวกเราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน และนี่แหละมาประกาศให้พวกเราได้รับทราบ จงมารวมกันเป็นหนึ่งในกลุ่มปัญญาวิมุตติ มา ฝึก ญาณทัศนะสมบูรณ์ทุกคนพวกเราจะรู้ทุกสรรพสิ่ง ด้วยญาณทัศนะที่มันจะต้องมีไว้ใช้ปิดวัฏฏะ เข้าใจนะ ก็คือมหาเหตุก็คือจิตของเรานี่แหละเขาเป็นธาตุที่มันเป็นใหญ่เป็นประธานไง บาลีจึงได้บอกว่ามโนบุพพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา ธรรมธาตุนี้มีมาก่อนทุกสรรพสิ่งมันมีมาก่อนที่จะมีรูปและนามเข้าใจนะ และมันก็มี พลานุภาพสร้างรูปและนามขึ้นมาได้ มันเป็นใหญ่เป็นประธานทุกอย่างสำเร็จได้ก็ด้วย มหาเหตุนี้ทั้งสิ้น มันเริ่มต้นจากความไม่รู้มันนั่นแหละมันถึงสร้างมหาเหตุสร้างความเป็นไปได้ขึ้นมานี่ไง และการที่มันจะกลับคืนสู่ธาตุผสมมันก็ต้องสร้างมหาเหตุก็คือ ต้องแผ่องค์ความรู้นี้พระอาจารย์จึงมาประกาศองค์ความรู้นี้ให้พวกเราได้รับทราบนี่คือ พระอาจารย์มาเป็นมหาเหตุก็คือสร้างองค์ความรู้นี้แผ่ให้พวกเราได้รับทราบใครได้ยินได้ฟังจะรู้แจ้งจิตทั้งหมดเลยพวกเราจะพ้นจากวัฏฏะทั้งหมดแค่น้อมจิตฟัง อย่าคิดอย่าปรุง น้อมฟังเหมือนพวกเราไปเจอพระพุทธเจ้าประทับอยู่ในป่าพวกเราน้อมเข้าหาท่านไม่ต้องไปเถียงท่านไม่ต้องไปอวดตัวอวดตน ทำตัวเหมือนไส้เดือนแล้ว พระองค์แสดงอะไรมาก็น้อมเกาะตามกระแสธรรมท่านแล้วก็น้อมตามจิตยอมรับคลาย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 แล้วหลุดพวกจบเลย เพราะท่านย่อยปัญญาให้เรียบร้อยแล้วเรามีหน้าที่แค่เกาะและน้อมตามกระแสแห่งองค์ความรู้นั้นแล้วก็คลายออกคลายออกแล้วก็หลุดเลย แค่นั้นเองจิตมันจะเป็นเอง เข้าใจไหม นั่นแหละ
พระอาจารย์ครับ
เรียกว่ามหาเหตุมหาปัจจัยนั่นเอง